ครับตามมาต้นนะครับกับ ปีศาจหางนะครับแอ๊ดเทวดานะครับ
กับน้องเพชรพันแดนะครับเนื้องัวกำลังมาหอดเด้อ เนื้องัวกำลังมาหอด
แอด
ขาวเป็น
เทวดานะครับ
คุยเป็นขีด แต่จุดตกกับพวกจะเป็นจุดไกล กับฝั่งทาง นี่
ครับจะได้เป่าเบิกฟ้านะครับก็มาแล้วนะครับ
ครับได้
ครับผม
ครับขาวสุดลบน้อยมันอยู่ทางซ้ายครับ
สรุปแล้วเชิญ
รับประทาน
ครับจุดนี้ครับแอ๊ดเทวดามานี้นะครับบวกชนิดเปานะครับชนิดเปามาแล้วนะครับ
ไม่ไหวนักเลย
ทางทีมงานของแอ๊ดเทวดา ทีมงานที่เรียกกำลังรับถิ่นฐาน บังไฟกระดาษแบบเส้น หากว่า ทำการล่างเสร็จ นำของฐานเลย
เพื่อเป็นขวัญ
ครับแอ๊ดเทวดานะครับพี่น้องครับเลขกำกับ60เพียง 400 นะครับ
ลม องศา ข้อเงา นะ
60 เพียง 400นะครับลุ้นกันนะครับ
นี่คือ สิ่งพวกเขาจะต้องลุ้นต้องเบิ่งกัน คำว่าดีมากมาก ดีและดีนะครับทุกจุดทุกมองเรียบร้อย
แอ๊ดเทวดานะครับ60เพียง400 นะครับ
ทีมงานแอ๊ดเทวดา พระเอกจาก เมืองบั้งไฟยโสธร ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆดีหลาย ขอให้มาจงโชคดี3 2 1 ไป ลง ไป ออกจากฐานลม จะต้องลุ้นต้องเบิ่งต้องเช็คกันนะครับ
เบนแล้วนะครับพี่น้องครับ ก็สู้ข้อโจดีครับ ก็
ล่างไป
ล่างไปลูกล่างไป
ตำแหน่งถนัดนะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ
ทีรีว่างหางแล้วนะครับพี่น้องครับแอ๊ดเทวดา
เบื้องต้นหางดี เพราะว่าตัวเลขมันสูง
นี่ครับแอ๊ดเทวดานะครับพี่น้องครับ
ครับปัญญาไม่ฟังทางกะทิบ่ดัง
ลุ้นกันนะครับ
วันยังติดมาเรื่อยๆ หลุดรอดจากกลุ่มควัน เบาดีลงดี
นะ
ตีเป็นวงแคบๆ ซ้ายแน่ขวาน้ำ เก็บตกเลยนะครับเก็บตกเลยท่าน กันไปเรื่อยๆ เลข400อีกทีเมืองภาพ เก่งมากๆครับห่างจากหัวป่าขาวอยู่พอประมาณนะครับ
นี่ครับลุ้นน้ำแอ๊ดเทวดานะครับพี่น้องครับ
เวลาในตอนนี้กำลังใน230นะครับ สับกันบอที
หัวผาขาวว่าซั่น
อยู่หน้าฝาขาวอยู่กลางก้อน คอยโยกเขาหัวดำ เบิ่งกันไปกำลังได้250ก็ไม่ต้องสนใจนะท่านเด้อ
ในผ้าดำ ดำมาบานนี้ ดำในขาวนะครับเบาดีเมดี
กับเวลาในตอนนี้295นะครับ
ครับตามที่เบิ้งนะครับตามที่เบิ้งลีลาการลงนี่ให้พี่น้องเบิ้งหมวกเลยนะครับ
เบิ่งกันไปเรื่อย
ครับเบิ้งกันไปนะครับเบิ้งกันไป มันสิเบียดซ้ายของก้อนขาวที่มันเป็นช่องน้ำเงินนะครับ เป็นเส้นน้ำเงินรอยต่อระหว่างขาวกับน้ำเงินครับ พ่อเดี๋ยวถนัดไหม
เบิ่งหมวกเลยนะครับ เบิ่งหมวกเลย
มีก้อนขาวที่ขวางตัวอยู่ มันสิเบียดขวานะครับ น้อยๆ นะครับ
ครับผม หัวด้านซ้ายหางด้านขวา เบิ่งกันไปเรื่อยๆ เด้อ ทิศซ้ายโยกขวา
ดีเบาดี มันละปลิวไปเรื่อยแล้ว ก็บ่ลงกระหม่องเนาะ
นอนอยู่หั่นละ
60 แล้วลูก มี 60 แล้ว
60 แล้ว
ครับ พ่อเดช พ่อเดช
ครับ พ่อเดชบ่กล้าลุก เดี๋ยวนี้มันบังอันนี้ฮ้อน
ครับผม ครับ
360 แล้วลูก 70 แล้ว
นะ ฝั่งนี้ก็ถนัดครับ เป็นฝาพื้นเดียวนะครับ คอยโยกคอยหมุน ตีเป็นวงแคบๆ เบาๆ
80 ผ่านไป
ก็เป็นแล้วตอนนี้กำลัง 85 นะครับ เด้อ
ครับผม
ชัดเจนนำกันนะละ เพิ่นอยู่นำกันนะ
เบามาอยู่ครับ เบามาอยู่ ยังทำเวลา ลดระดับ ตามลงมา เตอร์ 410 410
ชนะแบบสะอาดนะครับ
ครับผม ไปลมๆ